สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนแลนาเฮายามเย็นนะคะ วันนี้ทางสวนจะพามาดูต้นกล้าสลัดค่ะ ที่ทางสวนเราเพาะไว้นะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ ทางสวนเราก็จะเพาะต้นกล้าสลัดเองนะคะ ก็จะเพาะต่อเนื่องแล้วก็ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คืออีกประมาณห้าวันก็จะเริ่มลงแปลงทยอยลงแปลงได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น butterhead ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนด้านหน้านี้ ก็กำลังเริ่มโตไล่ๆกันมานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Red Cross ค่ะ สีนางจะเริ่มออกแล้วนะคะ เริ่มจะสวยแล้ว นี่ก็อีกประมาณห้าวันก็จะเริ่มทยอยลงแปลงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊กนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะสวยแล้ว อีกห้าวันเหมือนกันค่ะ เราก็จะเริ่มทยอยลงแปลง ต้นกล้าที่สวนเราเราจะเพาะไล่ๆกันนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราปลูกเราก็ทยอยลงแปลงปลูก เพราะว่าเราจะได้มีผักสลัดจำหน่ายตลอดทั้งปีนะคะ อยากมีจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้เพาะก็จะเป็นพีทมอสนะคะ เหมือนที่เราลงคลิปคราวที่แล้วให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งนะคะ นี่ค่ะ กวางตุ้งเราก็ทยอยทยอยเพาะค่ะ ก็ดูจะโตไล่ๆกันมาค่ะ ก็ทยอยลงแปลง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคะน้านะคะ นี่ค่ะ คะน้านี่ก็อีกประมาณสามวันค่ะ เราก็จะทยอยลงแปลงแล้วนะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นผักกาดหอมเพอร์เพิลนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งจะรดน้ำเสร็จค่ะ เวลาเรารดน้ำเราก็จะใช้เป็นตัวสปริงเกอร์รดนะ เอ่อ ใช้เป็น ใช้เป็นป๊อกกี้นะคะ เมื่อกี้พูดผิดนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าต้นกล้าเขายังเล็กอยู่ เราก็จะใช้เป็นป๊อกกี้ คือใช้เป็นแหแบบฝอยๆ เวลารด ต้นเขาก็จะได้ไม่หักค่ะ วันนี้ทางสวนพามาชม ต้นกล้าสลัดนะคะ ยังไงก็ฝากสวนแลนาเฮา ไว้ด้วยนะคะ รบกวน ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของเราด้วยนะคะ เราจะพยายามหา คลิปดีๆ สาระดีๆ มานำเสนอ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ